คำปฏิญาณนะครับ ถ้าเรากล่าวคำปฏิญาณเราจะทำยังไง
ทำอย่างนี้
ทำยังไง
แสดงรหัส
ก็แสดงรหัสสิอย่าไปทำอย่างนี้ดิมือไหน
ขวา
มือขวาอ้าวงั้นกล่าวคำปฏิญาณ อ้าวทำแสดงรหัส มือไหนเอ่ย มือขวาอาวุธทำไง โอเค อ้าวทีนี้เดี๋ยวครูให้สัญญาณ พร้อมกันนะ1 2 3ด้วย
ด้วยเกียรติ
กฎ มือลง กฎของลูกเสือมีกี่ข้อ
10 ข้อ
มันยาวไปมันหลายข้อนะเดี๋ยวจะ ข้ามก่อน ทีนี้คำปฏิญาณ3ข้อ เราได้คำปฏิญาณปฏิญาณแล้วต่อไปกฎเราก็ได้ใช่ไหมได้ไหม
ได้
เพราะฉะนั้น ข้อที่3จะปฏิบัติตามกฎของลูกเสือ นะครับกฎของลูกเสือ10ข้อในคำปฏิญาณเพราะฉะนั้นต้องได้นะครับจะได้นำไปปฏิบัติ